สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ วันหยุดของเรา เราก็ไปซื้อต้นไม้ที่ร้านขายต้นไม้นะคะ เราก็ได้ผักมาหนึ่งชนิดคือมะเขือเทศนะคะ แล้วก็เราได้ดอกไม้มาสองสีนะคะ แล้วเราก็ได้ต้นบลูเบอรี่มานะคะ เราก็อยากจะปลูกมะเขือเทศแล้วตอนนี้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการปลูกมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศพันธุ์ที่เราได้มาก็คือ Sweet หนึ่งร้อย นะคะ Sweet หนึ่งร้อย คือหวาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะเป็นลูกแบบนี้นะคะ เป็นลูกกลมๆนะคะ น่ารัก อ้อ แล้วก็ได้ถุงมือมาหนึ่งคู่ด้วยนะคะ อีกข้างหนึ่งอยู่ข้างหลังนะคะ เราใส่ข้างหนึ่ง Sweet หนึ่งร้อย นะคะ ก็จะเป็นลูกแบบนี้นะคะ หวานค่ะ หวาน ทานเล่นอร่อยนะคะ ก็จะมีสี่ต้นในนี้นะคะ แล้วก็เราก็จะมี เอ่อ Red Pear นะคะ เป็น Tomato เอ่อ Red Pear เป็นมะเขือเทศพันธุ์ Red Pear นะคะ ก็ดูน่ารักดี พันธุ์นี้ไม่เคยปลูกนะคะ อยากจะลองปลูกดู ไม่ทราบว่าจะอร่อยหรือเปล่านะคะ แต่ดูท่าทางว่าจะอร่อยนะคะ แล้วก็อันนี้สงสัยลุงอาร์ตจะเป็นคนซื้อนะคะ Tomato Celebrity Celebrity เอ่อ ลุงอาร์ตชอบ ชอบพันธุ์นี้มากนะคะ เพราะว่ามันลูกใหญ่แล้วก็รสแบบหวานเหมือนฝรั่งนะคะ เหมือนแบบเวลาฝรั่งมันสุกอะค่ะ ก็จะหวานแบบนั้นนะคะ Tomato เอ่อ Celebrity นะคะ this one อ๋อ cannot read เอ่อ upside down <laughs> Celebrity นะคะ ก็จะมีสามพันนะคะ ที่เราซื้อมาวันนี้ มะเขือเทศ แล้วเราก็ซื้อดอกไม้มา เราได้ดอกไม้มาเป็นพิทูเนีย ซึ่งเราจะเอามาแขวนไว้ที่ตะกร้านะคะ ตะกร้าที่ เอ่อ ข้างหน้าต่างของเรานะคะ เดี๋ยวซัมเมอร์นี้เราจะจัด เราจะจัด เอ่อ ข้างหน้าต่างของเราเป็นมุมใหม่นะคะ เอา เอ่อ บาร์บีคิว พิดออกไปนะคะ แล้วเราก็จะใส่เป็นดอกไม้ทดแทนนะคะ อันนี้เป็นดอกพิทูเนียนะคะ พิทูเนีย สีเหลืองนะคะ เขาก็จะชอบ เ Sun or part sun นะคะ ได้ทั้งนั้นนะคะ Petunia นะคะ this one ก็จะได้สีเหลืองมาสองต้น have two yellow color from petunia นะคะ two yellow color น่ารักมาก It's so cute. And one uh, one pink one นะคะ It called super uh, super called neon roses uh petunia นะคะ เป็นสี นี่นะคะ เป็นสี เขาเรียกสีอะไรคะเนี่ย like a dark pink น่ารักมาก ตอนแรกจะซื้อสองต้น แต่ว่าเดี๋ยวตะกร้าอันยาวมันจะเต็มไปนะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะเอาสีเหลืองไว้ข้างๆ แล้วก็เอาสีชมพูไว้ตรงกลางนะคะ แล้วก็เราก็ได้ต้นบลูเบอรี่มา น่ารักมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่า ลูกเขา <laughs> ยังยังไม่ ยังไม่แก่นะคะ ยังทานไม่ได้ยังอ่อนอยู่ ก็จะเป็นสีเขียวอย่างนี้นะคะ ต่อไปก็จะ turn ม่วงนะคะ ก็จะกลายเป็นสีม่วงนะคะ ม่วงเข้มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็ซื้อมาดูเล่นนะคะ ไม่ทราบว่ามันจะได้กินหรือเปล่านะคะ เขาบอกว่าให้ปลูกใส่ในกระถางนะคะ ในกระถางใหญ่ๆ ใช้ดินออร์แกนิกนะคะเอ่อ have to plant in the pot, the big pot, and use the organic soil นะคะเนี่ยน่ารักมากเลยค่ะ It's very cute. <laughs> Just the ornament for me in the backyard. เราก็ได้บลูเบอรี่มาสองต้นนะคะสองต้น แล้วก็มะเขือเทศนะคะ มาสามพันนะคะ แล้วก็ดอกไม้มาเอ่อพิททูเนียมาสามต้น เดี๋ยวเราก็จะเอาไปปลูกนะคะ แล้วก็จัดสวนใหม่นะคะ ปีนี้สำหรับ Summer twenty twenty-one Welcome and say goodbye to winter. Bye.
<laughs>